สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเทพีองค์หนึ่ง ที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยในฐานะตำนานที่มาของฤดูกาลแต่ว่าเบื้องหลังเรื่องราวนั้นเนี่ย โอ้โห มันมีอะไรที่ซับซ้อน ลึกลับ แล้วก็ทรงพลังกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ
ใช่เลยค่ะ คือทุกคนจะรู้จักเรื่องพื้นฐานที่เพอร์เซโฟนีถูกลักพาตัวไปยมโลก แล้วแม่ของเธอที่เป็นเทพีแห่งการเกษตรโกรธ จนโลกแห้งแล้งแล้วก็เกิดเป็นฤดูกาลขึ้นมา แต่พอเราไปดูแหล่งข้อมูลจริง ๆ นะคะ ทั้งบันทึกโบราณ บทกวี ไปจนถึงการตีความใหม่สุดๆ ในเว็บตูนอย่าง Lord Olympus เราจะเห็นเลยว่าตำนานนี้มันพูดได้ตั้งแต่เรื่องชีวิตหลังความตาย ไปจนถึงประเด็นทางเพศในสังคมปัจจุบันเลยค่ะ
งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการค่อยๆ ปอกเปลือกเรื่องนี้ทีละชั้นเลยนะครับ จากดราม่าครอบครัวเทพเจ้า ไปสู่ด้านมืดที่ดุร้ายของเทพีองค์เดียวกัน แล้วมาดูกันว่าทำไมเรื่องเล่าอายุหลายพันปีนี้ถึงยังคงสะท้อนใจคนในยุคใหม่อยู่ได้ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มที่จุดเกิดเหตุที่ทุกคนรู้จักกันดีก่อนเลย เรื่องมันเริ่มจากที่เพอร์เซโฟนีลูกสาวของซุสกับดีมีเทอร์กำลังเก็บดอกไม้อยู่เพลินๆ แล้วจู่ๆแผ่นดินก็แยกออก เฮดิส เทพแห่งยมโลกก็โผล่ขึ้นมาลักพาตัวเธอไปเลย
อืม
แต่จุดที่ผมว่ามันน่าสนใจตั้งแต่แรกเลยก็คือซุสพ่อของเธอเองเนี่ยแหละครับ ที่รู้เห็นเป็นใจด้วย
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนร้ายลึกลับ แต่เป็นเรื่องที่คนในครอบครัวเองก็มีส่วน คือดิมิเทอร์พอเสียลูกสาวไปนี่แทบคลั่งเลยนะคะ เศร้าหนักมาก ถึงขั้นที่ว่าออกตามหาลูกแบบไม่หยุดพักเลย 9 วัน 9 คืนเต็มๆ
ครับ
นางก็ปลอมตัวเป็นหญิงชราเดินทางไปทั่วโลก แล้วช่วงเวลานั้นเอง นางก็ละทิ้งหน้าที่เทพีแห่งการเก็บเกี่ยวโดยสิ้นเชิง
เดี๋ยวนะครับ พอดีมีดิมิเทอร์โกรธปุ๊บ โลกก็เข้าสู่ฤดูหนาวเลยเลยครับ มันเหมือนกับว่าอารมณ์ของเทพเจ้าส่งผลโดยตรงต่อโลกกายภาพเลย
ใช่เลยค่ะ นั่นคือแก่นของสิ่งที่เรียกว่าตำนานอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือ etiological myth คือคนโบราณใช้เรื่องเล่าเหล่านี้ เป็นเครื่องมือทำความเข้าใจโลกรอบตัวที่มันดูวุ่นวาย
อ๋อ พายุ ฟ้าร้อง หรือฤดูกาลที่เปลี่ยนไป มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่เป็นผลมาจากอารมณ์ของเทพเจ้า
พอเพอร์เซฟนีกลับมาหาแม่ โลกก็กลับมาอุดมสมบูรณ์เป็นฤดูใบไม้ผลิ พอเธอต้องกลับไปยมโลก ดิมิเทอร์ก็โศกเศร้าอีกครั้ง โลกก็แห้งแล้งกลายเป็นฤดูหนาว เป็นคำอธิบายที่สมเหตุสมผลมากในยุคนั้น
แต่ดูเหมือนมันจะมีความหมายที่ลึกกว่าแค่เรื่องฤดูกาลด้วยใช่ไหมครับ
ลึกกว่านั้นเยอะค่ะ ตำนานนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากๆในชีวิตผู้หญิงด้วย ก่อนถูกลักพาตัวเพอร์เซโฟนีมีอีกชื่อหนึ่งว่าโคเรซึ่งแปลตรงตัวเลยว่าเด็กสาว
โคเรที่แปลว่าเด็กสาว
ใช่ค่ะ สถานะของเธอคือลูกสาวที่อยู่ในความดูแลของแม่ แต่การถูกพาตัวไปยมโลกมันบังคับให้เธอต้องเปลี่ยนสถานะไปเป็นภรรยา และท้ายที่สุดก็คือการก้าวขึ้นเป็นราชินีผู้ปกครองยมโลกร่วมกับเฮดีส
เป็นการเปลี่ยนผ่านจากวัยเด็กสาวไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว
ถูกต้องค่ะ
และจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เธอต้องผูกพันกับยมโลกตลอดไปก็คือเมล็ดทับทิม
ใช่ค่ะ
ที่เฮดีสหลอกให้เธอกินก่อนจะปล่อยตัวกลับไปหาแม่ ซึ่งจำนวนเมล็ดนี่ก็แล้วแต่ตำราเลย
บางที่ก็ว่าเมล็ดเดียว บางที่ก็6เมล็ด กลายเป็นข้อผูกมัดที่ทำให้เธอต้องกลับไปยมโลกทุกปี ซึ่งตรงนี้ก็นำไปสู่การตีความที่หลากหลายมากค่ะ บางกระแสก็มองว่าเพอร์เซฟานีเป็นเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ก็มีเรื่องเล่าอีกสายหนึ่งที่บอกว่า แม้จุดเริ่มต้นจะเลวร้าย แต่เมื่อเวลาผ่านไป เธอได้เรียนรู้ที่จะยอมรับบทบาทใหม่ และอาจจะถึงขั้นรักเฮดีสด้วยซ้ำ
แล้วก็ปกครองยมโลกในฐานะราชินีผู้ทรงอำนาจไปเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่เชลยผู้โศกเศร้าอีกต่อไป
ว่าเธอเต็มใจในภายหลัง มันไม่เสี่ยงต่อการทำให้การกระทำรุนแรงในตอนแรก ดูเป็นเรื่องปกติไปหน่อยหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และเป็นข้อถกเถียงที่มีมานานแล้ว การตีความแบบหลังไม่ได้พยายามจะบอกว่าการลักพาตัวเป็นเรื่องที่ยอมรับได้นะคะ แต่มันอาจจะสะท้อนความจริงอันซับซ้อนของสังคมกรีกโบราณ ที่การแต่งงานของผู้หญิงมักจะถูกกำหนดโดยผู้ชาย
อ๋อครับ
แล้วพวกเธอก็ต้องหาทางปรับตัวและสร้างอำนาจของตัวเองขึ้นมาในสถานการณ์ที่ไม่ได้เลือกเอง มันเป็นการมองตัวละครเพอร์เซโฟนีในฐานะผู้ที่มีเอเจนซี่หรือความสามารถในการปรับตัวและเติบโต แม้จะอยู่ภายใต้ข้อจำกัดที่โหดร้ายก็ตาม
เข้าใจแล้วครับ คือมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องขาวกับดำจริง ๆ แล้วจากดราม่าในครอบครัวเทพเจ้านี้ มันกลายเป็นพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ระดับปรากฏการณ์ได้อย่างไรครับ
นี่คือจุดที่เรื่องราวมันขยายสเกลไปไกลมากเลยค่ะ เรื่องราวของดีมิเทอร์กับเพอร์เซโฟนีกลายเป็นหัวใจของพิธีกรรมเอเลฟซิเนียน ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองเอเลฟซิสดำรงอยู่ยาวนานกว่าพันปีเลยนะคะ
พันปีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันคือหนึ่งในลัทธิความเชื่อที่สำคัญและลึกลับที่สุดในโลกตะวันตกโบราณเลย
คำว่าลัทธิปริศนา หรือ Mystery Cult นี่มันหมายความว่ายังไงครับ ฟังดูแล้วลึกลับน่าค้นหามาก
มันคือลัทธิที่แก่นของคำสอนและพิธีกรรมจะถูกเก็บเป็นความลับสุดยอดค่ะ ผู้ที่จะเข้าร่วมได้ต้องผ่านพิธีรับเข้าเป็นสมาชิกก่อน หรือที่เรียกว่า Initiates และต้องสาบานว่าจะไม่เปิดเผยสิ่งที่ได้เห็น หรือได้ยินข้างในให้คนนอกรู้เด็ดขาด
โอ้
โทษของการฝ่าฝืนคือความตายค่ะ
โทษถึงตายเลยเหรอครับ แล้วอะไรที่ทำให้คนยอมเสี่ยงขนาดนั้นเพื่อเข้าร่วมพิธีนี้ แถมยังเปิดกว้างให้คนทุกชนชั้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือความพิเศษของมัน พิธีนี้เปิดรับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ผู้หญิง ทาสหรือผู้สูงศักดิ์
แม้แต่ทาสก็ยังได้
ค่ะ ขอแค่ไม่ใช่ฆาตกรและพูดภาษากรีกได้ คนดังในประวัติศาสตร์อย่างเพลโต ซิเซโร หรือจักรพรรดิโรมันอย่างมาคัสออเรเลียส ก็เป็นสมาชิก ส่วนคำถามที่ว่าทำไมคนถึงยอมเข้าร่วม คำตอบก็คือสิ่งที่พิธีกรรมนี้มอบให้มันยิ่งใหญ่มาก มันคือการขจัดความกลัวต่อความตายค่ะ
ขจัดความกลัวต่อความตาย มันทำได้อย่างไรอะครับ
พิธีกรรมนี้ให้คำมั่นสัญญาว่าผู้ที่ได้ผ่านพิธีแล้ว จะมีชีวิตหลังความตายที่ดีและมีความสุข ไม่ต้องไปทนทุกข์ในยมโลกที่มืดมิดเหมือนคนทั่วไป
อ๋อสำหรับคนโบราณที่ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน นี่คือข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้เลย
ถูกต้องค่ะ พิธีจะใช้เวลาประมาณ 9 วัน เริ่มจากขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่จากกรุงเอเธนส์ไปยังเมืองเอเลฟซิส
ครับ
ระยะทางกว่า 22 กิโลเมตร ตามเส้นทางที่เรียกว่าเส้นทางศักดิ์สิทธิ์
แล้วข้างในพิธีล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้าง
เท่าที่นักวิชาการสันนิษฐานกันนะคะ ผู้เข้าร่วมจะได้ดื่มเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าไคคีออน
ไคคีออน
ค่ะ ซึ่งทำจากข้าวบาร์ลี่ น้ำ และมิ้นท์แต่หลายคนเชื่อว่ามันอาจจะมีส่วนผสมของเชื้อราที่ทำให้เกิดภาพหลอนคล้ายๆกับ LSD
เพื่อเปิดประสาทสัมผัสนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพื่อให้พร้อมรับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ จากนั้นพิธีหลักจะเกิดขึ้นในโถงขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Telesterion
ซึ่งก็คือ
มันคือประสบการณ์ที่ใช้ทุกประสาทสัมผัสค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าผู้เข้าร่วมจะได้เห็นการแสดงละครเรื่องราวของ Persephone จากนั้นจะมีการเปิดเผยวัตถุลึกลับบางอย่างให้เห็น ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรวงข้าวสาลี
รวงข้าวสาลี
ใช่ค่ะ มันคือสัญลักษณ์ของการตาย คือการถูกเกี่ยวและการเกิดใหม่ คือเมล็ดพันธุ์ที่จะงอกงามอีกครั้ง และสุดท้ายพวกเขาจะได้ฟังคำอธิบายศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกทุกอย่างเข้าด้วยกัน ประสบการณ์ทั้งหมดนี้มันจะเปลี่ยนแปลงมุมมองของผู้เข้าร่วมต่อความตายไปตลอดกาลเลย
ผมว่าภาพของดิมิเทอร์ที่เป็นแม่ผู้อารีมันติดตาเรามาก แต่พอได้ยินว่าพิธีกรรมนี้มันลึกซึ้งขนาดนี้ เทพีเหล่านี้มีด้านอื่นที่เราไม่รู้จักอีกไหมครับ ด้านที่มัน dark กว่านี้
มีแน่นอนค่ะ และนี่คือจุดที่มันน่าสนใจขึ้นไปอีกระดับเลย ในพิธีกรรมและตำนานบางสาย ดีมิเทอร์และเพอร์เซโฟนีมีฉายาว่าบริโม
บริมโม
ค่ะ ซึ่งแปลว่า ผู้เกรี้ยวกราดหรือผู้น่าสะพรึงกลัว มันคือภาคดุร้ายของพวกนาง
ผู้เกรี้ยวกราด ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยครับ ภาพของดีมิเทอร์ที่โกรธแค้นจนน่ากลัวนี่นึกไม่ค่อยออกเลย
มันบอกว่าคนโบราณมองเทพเจ้าหญิงอย่างสมจริงกว่าเราในปัจจุบันค่ะ คือเทพเจ้าไม่ได้มีแค่ด้านที่ดีงามอ่อนโยน
แต่ยังมีพลังทำลายล้างด้วย
ใช่ค่ะ ดีมิเทอร์ในภาคโกรธแค้นที่เรียกว่าดีมิเทอร์เอริเนเยสคือเทพีแห่งความอาฆาตที่สาปแช่งให้แผ่นดินแห้งแล้งได้ และเพอร์เซฟอนีในฐานะราชินีแห่งยมโลกก็ไม่ใช่แค่หญิงสาวผู้อ่อนแอ แต่เป็นผู้ปกครองที่น่าเกรงขามมาก
โห
มีบันทึกจากพิธีที่เอเลฟิซิสด้วยซ้ำว่า มีการประกาศเสียงดังว่าบริมโมได้ให้กำเนิดบริมอส ซึ่งแปลว่าผู้แข็งแกร่งได้ให้กำเนิดผู้แข็งแกร่งค่ะ
แล้วพลังอำนาจนี้มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องอื่นอีกไหมครับ
เชื่อมไปถึงเรื่องที่ใหญ่และซับซ้อนมากค่ะ นั่นคือตำนานของลัทธิออฟิก ซึ่งเป็นความเชื่ออีกสายที่มองจักรวาลและเทพเจ้าแตกต่างจากกระแสหลักโดยสิ้นเชิง ในความเชื่อนี้เพอร์เซโฟนีมีบทบาทสำคัญในฐานะมารดาของเทพเจ้าองค์หนึ่งที่ชื่อว่าซาเกรุส
ซาเกรุสชื่อไม่คุ้นเลยครับ เขาคือใครกันแน่
ซาเกรุสคือไดโอนิซุสในปางแรก หรือร่างอวตารแรกสุดค่ะ และตำนานของเขาก็เป็นโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจมาก คือซุสรักซาเกรุสมากและตั้งใจจะให้สืบทอดบัลลังก์แต่เหล่าไททันที่อิจฉา ก็เลยวางแผนล่อลวงซาเกรุสในวัยทารกด้วยของเล่น
ครับ
พอซาเกรุสเผลอ เหล่าไททันก็ได้โอกาสเข้ารุมจับตัวเขา ฉีกร่างเป็นชิ้นๆ แล้วนำไปต้มแล้วกิน
เดี๋ยวนะครับ ฉีกร่างเลยเหรอครับ โหดร้ายมาก นี่คือเรื่องราวของเทพเจ้าเหรอครับเนี่ย
โหดร้ายที่สุดค่ะ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น เทพีอาธีนาไปช่วยหัวใจของซาเกรุสไว้ได้ทัน ซุสจึงนำหัวใจนั้นไปให้เซเมลี หญิงสาวชาวมนุษย์กลืนเข้าไปทำให้ซาเกรุสได้เกิดใหม่เป็นไดโอนิซุส เทพแห่งไวน์ที่เราคุ้นเคยกัน
อ๋อ
แต่จุดที่น่าทึ่งที่สุดของตำนานนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกไททันค่ะ ซูสโกรธมาก เลยใช้สายฟ้าฟาดพวกไททันจนร่างไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน และตำนานของลัทธิออฟิกก็บอกว่า จากเถ้าถ่านกองนั้นเอง มนุษยชาติก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา
เดี๋ยว อะไรนะครับ แปลว่ามนุษย์เราเกิดมาจากเถ้าของไททันที่เพิ่งกินเทพเจ้าเข้าไปนั่นเหรอครับ แปลว่าตำนานนี้กำลังบอกว่าความขัดแย้งในใจเราทุกคน ระหว่างด้านดีกับด้านมืด มันมีที่มาที่ไปในระดับจักรวาลเลยเหรอครับเนี่ย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือแก่นของปรัชญาลัทธิออฟิกเลย มันบอกว่าในตัวมนุษย์ทุกคนมีสองธรรมชาติที่ขัดแย้งกันอยู่เสมอ คือธรรมชาติแบบไททันที่มาจากเถ้าถ่าน ซึ่งก็คือกิเลส ความรุนแรง
ครับ
และธรรมชาติแบบเทพที่มาจากเนื้อของซาเกรุสที่ไททันกินเข้าไป ซึ่งก็คือจิตวิญญาณและความดีงาม
โห พลังของเรื่องเล่าที่มันแตะแก่นประสบการณ์มนุษย์แบบนี้แหละครับ ที่ทำให้มันไม่เคยตาย แล้วพอมาถึงยุคเรามันก็ถูกปลุกขึ้นมาใหม่ในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงเลย โดยเฉพาะในเว็บตูนที่ดังไปทั่วโลกอย่าง Lore Olympus
ดิฉันเองก็เป็นแฟนเว็บตูนเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ ตอนที่อ่านครั้งแรกเราพบว่าเรื่องราวมันพลิกไปหมดนี่ถึงกับอึ้งไปเลย มันน่าสนใจมากที่ผู้เขียนหยิบโครงเรื่องเดิมมาเล่าใหม่ในบริบทสังคมเมืองยุคใหม่ ที่เหล่าทวยเทพใช้สมาร์ทโฟน มีโซเชียลมีเดีย
ใช่ใช่ Facebook
ใช่ค่ะ แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดและทรงพลังที่สุดก็คือ คนที่ล่วงละเมิดเพอร์เซฟนีในเรื่องนี้ ไม่ใช่เฮดีส แต่เป็นอพอลโล เทพแห่งแสงสว่างที่ภาพลักษณ์ดีเป็นที่นิยม และดูเหมือนจะเป็นคนดีทุกกระเบียดนิ้ว
การสลับตัวผู้กระทำผิดนี่มันเปลี่ยนความหมายของเรื่องไปเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นเรื่องของเทพผู้มืดมนลักพาตัวหญิงสาวผู้บริสุทธิ์ กลายมาเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ เพราะมันสะท้อนประเด็นที่บทวิเคราะห์เรียกว่าการเกลียดชังผู้หญิงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน หรือ daylight misogyny คือภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดสำหรับผู้หญิงในยุคนี้ อาจจะไม่ได้มาจากปีศาจที่ดูน่ากลัว
แต่มาจากคนที่ดูดีมีหน้ามีตาในสังคม
ถูกต้องค่ะ คนที่ทุกคนเชื่อใจ ซึ่งมันทำให้เหยื่อพูดความจริงได้ยากขึ้นไปอีก ในทางกลับกันเฮดิสในเรื่องนี้กลับกลายเป็นตัวละครที่มีบาดแผลในใจ เคารพความรู้สึกของเพอร์เซฟนี
มันเป็นการพลิกบทบาทที่ฉลาดมาก แล้วในเรื่องนี้ก็มีการวิเคราะห์ที่ลึกลงไปถึงรากของปัญหาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในเว็บตูนโครนอสพ่อของเหล่าทวยเทพถูกนำเสนอในฐานะต้นตอของความเกลียดชังผู้หญิงที่ฝังรากลึก ซึ่งบทวิเคราะห์ชี้ว่ามันขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่เรียกว่าความอิจฉาในมดลูก
ความอิจฉาในมดลูก
คือความอิจฉาในความสามารถของผู้หญิงที่จะสร้างและให้กำเนิดชีวิตใหม่ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชายทำไม่ได้ โครนอสเลยพยายามควบคุมและกดขี่เทพีองค์อื่น ๆ เพื่อชดเชยปมด้อยตรงนี้ของตัวเอง
แต่การผูกความเป็นหญิงไว้กับเรื่องการให้กำเนิดอย่างเดียวแบบเนี้ยมันก็อาจจะดูจำกัดไปหน่อยในมุมมองของสตรีนิยมยุคใหม่หรือเปล่าครับ มันไม่เสี่ยงต่อแนวคิดที่เรียกว่า ชีวภาพนิยมเหรอครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจ และมีการถกเถียงกันจริง ๆ ค่ะ แม้ว่าการตีความเรื่อง Womb Envy ใน Lore Olympus จะทรงพลังในการวิพากษ์สังคมปิตาธิปไตย แต่มันก็มีความเสี่ยงที่จะตอกย้ำกรอบคิดเดิมๆว่าแก่นแท้ของผู้หญิงคือภาวะเจริญพันธุ์ ซึ่งอาจจะกีดกันผู้หญิงที่ไม่สามารถมีลูก หรือไม่ต้องการมีลูกออกไปได้ นี่คือความซับซ้อนของการตีความใหม่ค่ะ
ครับ มันแก้ปัญหาเก่าแต่ก็อาจจะสร้างคำถามใหม่ๆขึ้นมาได้เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือผลกระทบที่มันสร้างขึ้นในโลกออนไลน์นะครับ
โอ้โห อันนั้นมหาศาลเลยค่ะ พื้นที่คอมเมนต์ในเว็บทูนกลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมไปเลย มันกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ผู้อ่าน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและคนรุ่นใหม่ เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับการถูกล่วงละเมิด
อ๋อ อ ที่ให้กำลังใจกัน
สิ่งที่เรียกว่าชุมชนแห่งการดูแล Community of Care ขึ้นมาจริง ๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตำนานโบราณเรื่องนี้ เมื่อถูกเล่าใหม่ในบริบทที่เหมาะสม มันสามารถถูกปลุกให้มีชีวิตขึ้นมา และสร้างบทสนทนาที่สำคัญในสังคมปัจจุบันได้อย่างไม่น่าเชื่อ
พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดนี้น่าทึ่งมากนะครับจากเรื่องเล่าเพื่ออธิบายว่าทำไมถึงมีฤดูหนาว กลายเป็นหัวใจของพิธีกรรมที่สัญญาจะเอาชนะความตายได้ กลายเป็นตำนานต้นกำเนิดความดีความชั่วในใจมนุษย์ และล่าสุดก็กลายเป็นเครื่องมือวิพากษ์วิจารณ์สังคม
เรื่องเล่าเรื่องเดียวมันเดินทางมาไกลขนาดนี้ได้ยังไง
ใช่ครับ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไร ดิฉันว่าคำตอบเรียบง่ายมากค่ะ ตำนานนี้มันคงอยู่และปรับเปลี่ยนตัวเองได้ตลอดหลายพันปี เพราะมันสัมผัสกับแก่นกลางของประสบการณ์มนุษย์ที่เป็นสากล และไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นยุคกรีกโบราณหรือยุคดิจิทัล นั่นคือความกลัวต่อการสูญเสียและการพลัดพราก ความหวังในการได้กลับมาพบกันอีกครั้ง และวัฏจักรของความมืดมิดกับแสงสว่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราทุกคน
สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ เมื่อพิจารณาแล้วว่าตำนานนี้มันยืดหยุ่นและปรับเปลี่ยนตัวเองได้อย่างไม่สิ้นสุด ตั้งแต่เรื่องเมล็ดข้าวไปจนถึงประเด็นทางเพศในยุคดิจิทัล อะไรคือแก่นแท้ของประสบการณ์มนุษย์ ที่เรื่องราวนี้สัมผัสถึง และทำให้มันเป็นอมตะ และถ้าเรื่องเล่านี้ยังคงวิวัฒนาการต่อไป อีก100 ปีข้างหน้าเราจะได้เห็นการตีความตำนานเพอร์เซโฟนีครั้งสำคัญครั้งต่อไปในรูปแบบไหนกันครับ